ชายคนนี้เกิดมาเพื่อฆ่าวินิซุสหยุดเปดรีขยี้ยามาลหลังจากที่พวกเราเพิ่งจบเรื่องราวใน part ของบ๊อบบาซูก้าสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ทีมอย่างท็อตแนมฮอสเปอร์กำลังประสบปัญหาขาดแคลนแบ็กซ้ายอย่างหนักครับโดยทั้งทีมเนี่ยมีเพียงแค่เลกิลอนคนเดียวเท่านั้นทำให้ผู้จัดการทีมอย่างอังเก้ปอสเตโคกลูต้องเตรียมเดินดีลของบ๊อบบาซูก้าแบ็กซ้ายดาวรุ่งของดอร์ทมุนด์เข้ามาร่วมทีมให้ได้ภายในฤดูกาลที่แล้วแต่ทว่าเจ้าตัวก็ยังคงมีปัญหาเรื่องสถิติการ crossing เข้าหน้าปากประตูจึงทำให้ดีลนี้ยืดเยื้อมาพอสมควรครับแต่ทว่าที่สุดแล้ว spurs ก็สามารถดึงตัวบ๊อบบาซูก้ามาร่วมทีมได้ในฤดูกาลถัดมาหลังจากที่เจ้าบ๊อบบาซูก้าโชว์ผลงานยอดเยี่ยมจนพาโบรุสเซียดอร์ทมุนด์คว้าแชมป์บุนเดสลีกาได้สำเร็จเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ดูซีรีส์บ๊อบบาซูก้าย้อนกลับไปดูก่อนได้นะจ๊ะแต่ทว่าปัญหาของเฮียแอนยังไม่จบแค่นั้นครับทุกคนเพราะว่าทีมยังคงขาดนักเตะในตำแหน่งปีกซ้ายครับผมหลังจากที่ซอนฮึงมินเพิ่งย้ายออกจากทีมไปเมื่อซีซั่นก่อนทำให้ในช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมานั้นเฮียอังเก้ของเราเนี่ยต้องออกตามหาปีกซ้ายดาวรุ่งเพื่อมาทดแทนซอนฮึงมินให้ได้ซึ่งแน่นอนครับว่ามันไม่ใช่งานง่ายเลยครับเรื่องราวมาเริ่มต้นเมื่อตอนช่วงปิดฤดูกาลครับเมื่ออังเก้ปอสเตโคกลูมาพักผ่อนที่เกาะบาหลีประเทศอินโดนีเซียแล้วบังเอิญไปเจอเด็กชาวประมงคนหนึ่งกำลังเดินเรืออยู่พอดีแกก็เลยเดินเข้าไปถามแล้วว่าเฮ้ยไอ้หนูชื่ออะไรเราอะเดินเรือมากี่ปีแล้วเนี่ยตัวดำตัวแดงหมดเลยเด็กคนนั้นก็เลยตอบกลับมาว่าอ๋อเพิ่งมาวันนี้วันแรกครับเฮียพอดีที่บ้านทำประมงอยู่แล้วพอโตมาผมก็เลยต้องสานต่อธุรกิจที่บ้านครับเฮียอังเก้ได้ยินแบบนั้นก็เลยถามต่อครับว่าแล้วเราอ่ะชอบอาชีพนี้ไหมล่ะหรือทำไปเพราะว่าต้องสานธุรกิจครอบครัวเด็กคนนั้นก็ตอบกลับมาว่าผมเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลยครับเฮียผมสนุกกับการออกเรือหาปลามากๆแค่ผมได้จับอวนผมก็มีความสุขแล้วครับเฮียต่อให้ผมออกแดดออกทะเลทั้งวันหรือให้ผมทำมันไปทั้งชีวิตเลยก็ยังได้อังเก้พอได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกยินดีไปกับเด็กหนุ่มที่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักเฮียแกก็เลยค่อยๆเดินกลับไปนั่งพักผ่อนที่ริมหาดตามเดิมครับผมพลางคิดในใจว่าแล้วสรุปมันชื่ออะไรวะซึ่งในระหว่างนั่งพักผ่อนอยู่นั้นสายตาของอังเก้ก็มองดูการทำงานของไอเด็กหนุ่มคนนั้นไปด้วยแกจึงจับสังเกตได้ว่าเฮ้ยไอเด็กคนเนี้ยมันลากอวนคล่องมากๆเลยว่ะดูท่าน่าจะลากบอลเก่งนะอังเก้จึงรีบเดินไปหาเด็กหนุ่มคนนั้นอีกครั้งและถามไปว่าไอ้หนูเฮียเข้าใจนะว่าเองรักอาชีพนี้แต่ว่าเองอยากจะลองเลิกเดินเรือแล้วไปเดินเล่นที่ลอนดอนไหมเด็กคนนั้นจึงตอบกลับมาว่าไปครับและนี่คือบ๊อบบาลีครับทุกคนนักฟุตบอลที่ทุกครั้งที่เขาแพ้น้ำหนักเขาจะขึ้นตามจำนวนประตูที่โดนยิงนะครับแพ้ 3-0 ก็น้ำหนักขึ้น 3 กิโลถึงเขาจะเป็นปีกซ้ายที่ถนัดขวาแต่เขาก็มีซ้ายธรรมชาติอย่างแกเรตเบลที่เป็นสุดยอดไอดอลของเขาอย่างที่ทุกคนทราบครับตระกูลบ๊อบทุกตัวแทบจะอยู่ในอาเซียนหมดเลยจะมีแค่บ๊อบบาร์บี้ใช่ปะที่ไปโตที่อังกฤษส่วนบาซูก้าเนี่ยก็ยังอยู่ในเอเชียอยู่นะครับตัวนี้มาจากอินโดนีเซียครับผมก็เลยมานั่งคิดอยู่นานเลยว่าเอ๊ะมันควรจะชื่อบ๊อบบาอะไรดีวะที่มันเกี่ยวกับอินโดก็เลยนึกได้ว่าอ๋ออินโดมันมีเกาะบาหลีไงแต่ถ้าจะชื่อว่าบ๊อบบาหลีมันก็แปลกๆนะพูดแล้วไม่ค่อยเข้าปากเท่าไหร่แต่ด้วยความที่เขามีแกเรตเบลเป็นไอดอลใช่ปะเราก็เติม e อีกตัวหนึ่งต่อท้ายชื่อเบลเลยบ๊อบบาลีครับเรียกเข้าปากกว่าเยอะส่วนเบอร์เสื้อผมจะให้ใส่เบอร์37ไปก่อนเพราะว่าเบอร์หลักจริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้คนดูเป็นคนมอบให้นะครับเพราะฉะนั้นใครมีไอเดียดีๆอยากให้บ๊อบใส่เบอร์ไหนพิมพ์บอกกันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยไอเดียไหนโดนใจเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นคลิปแล้วก็ให้บ๊อบใส่เบอร์นั่นแหละส่วนสัญชาติเนี่ยจริงๆมันมีสัญชาติบาหลีไม่น่ามีนะ <laughs> แต่ว่ามีเกาะเยอะอยู่นะคอสตาริกามีเกาะคุกเอ้ยเป็นคนที่นี่ลำบากหน่อยนะเวลามีคนถามว่าคนที่ไหนอ๋อคนคุกครับเพราะงั้นเราก็ตั้งเป็นอินโดนีเซียไปนะครับคนอินโดบ้าบอลอยู่แล้วพอมาถึงอังกฤษอังเก้ก็นัดคุยกับเจ้าบ๊อบเลยแหละครับซึ่งอังเก้ก็บอกว่าเป้าหมายของเขาในฤดูกาลนี้เนี่ยก็คือการพา spurs คว้าแชมป์อะไรก็ได้ภายใน1ฤดูกาลโดยมี สรุปมึงชื่ออะไรนะ <laughs> มึงยังไม่ได้บอกกูเลยเนี่ยอ๋อบ๊อบครับชื่อบ๊อบบาลีครับอังเก้ก็โอเคเป้าหมายของเราก็คือการคว้าแชมป์โดยมีเองเป็นกำลังสำคัญนะในพื้นที่ริมเส้นฝั่งซ้ายแทนที่ของซอนฮึงมินหลังจากนั้นอังเก้ก็สั่งให้บ๊อบไปหยิบรองเท้าสตั๊ดและลงไปทำความรู้จักกับเพื่อนๆในสนามซ้อมครับและใครที่กดไลค์คลิปนี้นะครับผมขอให้คุณได้มีโอกาสไปเที่ยวบาหลีกับคนที่คุณชอบสักครั้งในชีวิตนะในฝันก็ยังดี session แรกของการฝึกซ้อมเนี่ยอังเก้ให้เรามาลองทดสอบทักษะการเลี้ยงบอลเลยนะครับผมว่าแบบเฮ้ยพลิ้วไหวแค่ไหนนะเพราะว่าในตำแหน่งปีกซ้ายเนี่ยมันต้องจี๊ดจ๊าดนิดนึงแล้วยิ่งมาแทนที่ของทางด้านซอนมินด้วยนะครับผมต้องทำให้โค้ชประทับใจซะหน่อยนะครับรอบนี้ลงซ้อมทีมหน่อยความโหดของ session นี้ก็คือเราจะต้องเล่นเกมรับเองแล้วก็พาบอลสวนกลับเองด้วยนะครับผมโอ้โหอำมหิตมากฟานเดอร์เฟนอันนี้ก็วิ่งเร็วอยู่แล้วนะครับผมมิกกี้ฟานเดอร์เฟนแทงโอเคยังไงบาซากู้บ๊อบบาซากู้ ยิงโชว์เด็กใหม่ไปโอ้ย เรื่องราวในภาคนี้เนี่ยบ๊อบบาซูก้าจะเป็นพระรองนะครับผมก็คือซีรีส์เดิมเปลี่ยนพระเอก <laughs> เกม pre-season นัดแรกของบ๊อบบาลีครับโอ้โห ลงตัวจริงเลยว่ะ ปกตินี่เราจะต้องพิสูจน์ตัวเองแล้วก็เฮ้ยใช่ไหมกว่าจะได้ลงตัวจริงนี่คือกินเวลาไป 2-3 ตอนเกมเริ่มครับบาซูก้าเล่นกับฟานเดอร์เฟน ยังไงครับฟานเดอร์เฟนให้ไปฟานเดอร์เฟนมีซ้ายบาซูก้าแต่เลือกให้มาที่บ๊อบบาลีครับบาลีตัดเข้าในแล้วข้างหน้ามีปล่อยให้ทางขวาตูรามเคาะมาเราตัดเข้าในมาแล้วนะครับเอ้ยแล้วยังไงจังหวะนี้มีเหลี่ยมขอลองหน่อยแล้วกันแล้วโอ้โหมีปัดได้ครับมาถึงก็เปรี้ยวเลยนะครับผมบาลี <laughs> จังหวะนี้แมดิสันโยนมาโอ้โหขึ้นไม่ได้ครับแล้วบอลไปอยู่ที่ทางด้านของโรเมโลอ้าวขอปั่นหน่อยเถอะวะ หรือยังไม่มีค่า curve ลืมไปวันนี้ผมถ่ายทำคลิปเนี่ยเป็นวันที่แมนยูจะชิงกับ spurs นะทุกคนชิงตอนตี 2ใช่ป่ะตอนนี้ผมอัดตอน 3 ทุ่มครึ่งนั่นหมายความว่าผมยังไม่รู้นะว่าใครเป็นแชมป์ผมขอเดาแล้วกันว่า spurs เป็นแชมป์ <laughs> บอลอยู่ที่บ๊อบบาลีครับพิงเล่นอุ๊ยแล้วยังไงไปเองได้ไหมไปได้แล้วยังไงครับเข้าเหลี่ยมซ้ายไม่ถนัดแต่ลองโยนดูหน่อยโอ้ยแบงจันแบงไถกูเป็นนาเลยโอ้โห แล้วจะมาซัดกับกรรมการครับต้องห้ามครับตุลามดูครับไม่ปล่อยให้เด็กเกิดอ่ะ แม่งแบบคว้าเลยอ่ะ <laughs> จุดโทษก็จะเป็นเจมส์เมดิสันนะครับที่จะรับหน้าที่สังหารลูกนี้ส่วนเราก็มีหน้าที่จ้องไว้ถ้าเกิดว่ามันเซฟได้เราเข้าไปซับเอ้ยโอ้โหเรียบร้อยครับประตูพุ่งถูกทางนะครับแต่ว่าเซฟไม่ได้ออกนำ 1-0 ครับ spurs จอห์นสันครับให้มาตูรามเล่นกับจอห์นสันข้างในไม่มีตัดแล้วให้กูเหรอโอ้โทษทีไม่ชินกับการเป็นปีก <laughs> เรียนครับโอ้โหช่องนี้ยังสวยโดนแน่เลยว่ะทาเกะคุโบะเอ้ยแล้วยิงโอ้โหเรียบร้อยครับ 1-1 ครับผมดูภาพช้าครับจับแล้วเหมือนเท้าขวาจะโดนบอลก่อนทีนึงนะกลายเป็นเสียจังหวะเลยกูโอ้ 1-1 ครับ บาซูก้าปล่อยสวยมากโอ้โหรู้ใจเว้ยตัวนี้ยังไงบาลีเล่นกับบาซูก้าสวยมากบาซูก้าจอมบุกอยู่แล้วยังไงบ๊อบบาซูก้าให้มาบ๊อบบาลีบ๊อบบาลีดึงซ้ายยังไม่มีเพื่อนดึงขวายังไงดีฝากเพื่อนก่อน ให้ไปที่ตุรามแล้วบอลมาอยู่ที่จอห์นสันโดนแย่งครับโอ้โหเฮ้ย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 โอเคสวยครับบ๊อบเอ้ยบ๊อบบาซูก้าเกมรับดีขึ้นนะเนี่ย <laughs> แล้วก็จบครึ่งแรกเลยครับถือว่าเป็นครึ่งแรกที่โดดเด่นนะเรียกจุดโทษให้ทีมได้1ลูกนะครับแต่มันก็ยังไม่เพียงพอนะเพราะตอนนี้เรตติ้ง 7.2 อยู่เลยเราต้องเอาให้ได้ 8.5 นะครับนั่นก็คือต้องมีประตูหรือไม่ก็แอสซิสต์เป็นอย่างน้อยอ่ะซึ่งก็ควรจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเราเป็นตัวรุกใช่ไหมล่ะฝั่งซ้าย basic ทักษะก็ถือว่าโอเคก็ควรจะมีประตูซะหน่อย อุ้ยแทงช่องนี้ยังไงโอยาซาวาว โอเคเอามาครับโฉดโอ้ยมันมาเร็วจังว่าพลิกสวยแล้วฝากเพื่อนครับ ยังไงตุรามเดี๋ยวตัดเข้าในให้โอ้ยแม่งชนทีเดียวกูก็หยุดแล้วฝากหน่อยนั่นแหละมาแล้วมาแล้วครับบ๊อบบาลีบ๊อบโอ้ช้าครับเป้าหมายส่วนตัวของซีรีส์นี้เลยนะสำหรับผมก็คือ ผมอยากเลี้ยงบอลเก่งนะจะใช้ซีรีส์นี้แหละเป็นตัวฝึกนะครับผม ยังไงตุรามโอ้ยช่องเอาละครับจังหวะนี้ล็อกเข้าซ้ายโอ้โหสวยมากข้างในมีแล้วยิงเรียบร้อยโอ้โห หอมกลิ่นความเจริญ <laughs> เล่นเป็นตัวรุกนี่มัน นะสุดมันเสมอบอบาลีโดนเริ่มผู้เล่นฝั่งตรงข้ามเริ่มมาลุมแล้วนะครับผมเริ่มรู้พิษสงของวิถีชาวประมงน้ำก่อยแล้วใช่ไหมล่ะจังหวะนี้มาครับบาลีเอ้ยแน่ๆโอ้สวยตัดจังหวะนี้ขอเหลี่ยมปั่นติดบล็อกครับผมโอ้โหผมยังแอบมีหลงๆบ้างนะแบบว่าหลงกับตำแหน่งแบ็กซ้าย <laughs> เมื่อกี้จะวิ่งลงมาช่วยเกมรับเฉยเลยนะครับผมลืมไปตัวเองเป็นปีกซ้ายแล้วนะครับผู้ตัดสินโทษให้1 นาทีไม่น่าทันจะมุดไปเองแบบแกเรตเบลไม่ได้ครับ <laughs> โอ้จบเกมการแข่งขันครับสเปอร์ชนะไป 2-1 นะครับในเกม pre-season นัดแรกก็เก็บไป1 assist ไม่เลวไม่เลวแต่ว่าเรตติ้งก็น่าจะยังไม่ผ่านแหละครับบ๊อบบาลี <laughs> ตอนนี้ยังผอมอยู่นะตอนจบฤดูกาลไม่ใช่ว่าเป็นบ๊อบบาบวมเหรออังเกก็น่าจะ happy กับนักเตะใหม่ที่ดึงเข้ามาจากบาหลีแหละครับเขินเขินเขิน แต่เป็นก้มผูกเชือกรองเท้า แล้วบ๊อบบาลีปลดล็อก perk มาให้ 7 ช่องครับ แถมมีโบนัสด้วยนะครับผมก็คือถ้าสมมติเราเก็บค่าใดค่าหนึ่งไม่ว่าจะเป็น Maverick Heartbeat หรือ Virtuoso ได้เกิน 65% เนี่ย มันจะปลดล็อก perk icon นะครับผม เฮ้ย เกินไปเปล่าบ๊อบซีรีส์อื่นขายความฮากูบอกเลยตัวนี้ขายความมันจับใส่เลยครับ Trickster เพิ่มความเร็วในการใช้ skill move แล้วก็ตีนแม่เหล็กนะครับแบบจ้าลูนอสดูดบอลนิ่ม ผมเอาอันที่มันจำเป็นกับสายเลี้ยงก่อนนะก็คือ flair ถามว่าจำเป็นไหมก็ยังว่ะผมว่าไปอัพพวกไซก้อยดีกว่าบางทีเข้าเหลี่ยมแล้วแบบมันต้องดีดหลังเท้าอะ finesse shot นี้จำเป็นครับเอาไว้ปั่น low driven shot นี่ผมไม่เคยใส่เลยนะคือมันจะยิงลูกเลียดเร็วขึ้นใช่ปะว่าแต่ลูกเลียดมันกดยิงไงวะใครรู้บอกด้วยนะครับผมจะใส่ไปก่อนแล้วกันน่าจะเป็นอีกท่าไม้ตายหนึ่งที่น่าสนใจ2ช่องที่เหลือผมใส่เป็น flair แล้วก็ acrobatic แล้วกันเพิ่มความ ผิวไหววูบวาบแต่น่าเสียดายว่ะเรามาสายเมเวลิกไงก็คือสายลุยเดี่ยวอ่ะเพราะฉะนั้น perk ที่ต้องใช้ค่า heartbeat เนี่ยเราจะปลดล็อกไม่ได้เลยนะครับซึ่งมันมีอยู่เม็ดหนึ่งที่จำเป็นกับเรามากๆก็คือ rapid ด้วยถ้าเราได้เม็ดนี้มานะผมบอกเลยเราจะวิ่งเร็วขึ้นกว่าเดิมเกือบ2เท่าอ่ะแต่มันก็เป็นไปได้อยู่นะทุกคนเพราะมันใช้ค่า heartbeat แค่ 25% เองแล้วมันมีแค่เม็ดเดียวที่จำเป็นสำหรับเราเพราะฉะนั้นผมว่าเฮ้ยไม่แน่ครับ skill point ได้มา 9 ผมอัพเรื่องยิงเรื่องฟรีคิกก่อนนะจุดโทษเดี๋ยวเอาไว้ทีหลังแล้วกันเอา finishing ก่อนยิงไกลนี่ก็จำเป็นนะครับจังหวะปั่นนอกกรอบเหลืออีก 4 ผมไปใส่น้ำหนักเท้าแล้วก็ไปเพิ่มส่งบอลหน่อยดีกว่าเดี๋ยวส่งเสียบ่อยเพื่อนจะด่าเดี๋ยวผมพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเพื่อนร่วมทีมสักหน่อยดีกว่านะครับผมว่า spurs ชุดนี้ โอ้คนอะไรชื่อคีเลเลกิลอนนี่ก็ยังอยู่เนาะแต่สัญญาจะหมดในอีก 11 เดือนนะครับอูโดกี้แล้วก็บาซูก้ามึงเซ็นปีเดียวเองเหรอคือมึงจะไปมาดริดเหรอเรื่องไงกับตันโรเมโลมิกกี้ฟันเดอร์เฟนนะครับเปโดโปโรสเปนฮอยเบียเฮ้ยไม่มีแบบว่าดีลใหม่เข้าทีมมาหน่อยเหรอแมดดิสันคูลูเซฟกี้นะครับผมบ็อบบาลีเองหนัก 45 ไม่ใช่เหรอทำไมในนี้มันขึ้น 50 วะเนี่ยสงสัยเมื่อวานฉลองหนักไปหน่อยโมแวนเนอร์โซลังกี้ตูรามริชาริสันโอ้แนวรุกเอาเรื่องอยู่นะอู้มีเอนดริกด้วยเฮ้ยถ้าผมได้เล่นคู่กับเอนดริกผมว่าโอ้โหมันแน่นอนขออย่างเดียวเลยไปยืนกองหน้านะอย่ามาเป็นคู่แข่งกูในตำแหน่งริมเส้นแล้วคือจากนักเตะทีมเราทั้งหมด 42 คนเนี่ยเอนดริกเป็นคนเดียวนะครับที่ status ขึ้นว่า has potential to be special คือตัวเกมมันก็จะบอกว่าไอเนี่ยเก่งแน่นอนส่วนของเราเนี่ยมันยังขึ้นว่าแบบspecial something ใช่ไหมก็คือมีโอกาสที่จะเป็นนักเตะที่ดีได้ในอนาคตเดี๋ยวก็รู้นะจะเอนดริกเอ็นไหนก็มาเถอะพอพูดถึงเอ็นนึกขึ้นได้โอ้ไอ้บ้าเอ้ยทำไมกูเป็นคนอย่างนี้วะที่โกนขนน้องชาย kaigrooming ครับผมเขาฝากผมมาบอกทุกคนว่าเร็วๆนี้ทางแบรนด์กำลังจะเปิดตัวสินค้าใหม่นะครับผมเป็นตัว cleanser ที่จะมาใช้เพื่อดูแลความสะอาดของน้องชายโดยเฉพาะเพื่อนๆเคยถามตัวเองไหมครับว่าเฮ้ยเราอยู่กับน้องเข้ามาตลอดทั้งชีวิตเนี่ยเราเคยคิดจะดูแลน้องเขาหรือเปล่าใครที่ยังแบบว่ามีความรุงรังรกหูรกตาแล้วก็มีกลิ่นอับนะครับแนะนำว่าให้ลองจัด kaigrooming ไปดูแลและทำความสะอาดขนน้องชายดูเขามีนวัตกรรม SafeTech นะครับอ่อนโยนต่อน้องชายไม่บาดไม่คันแถมทำความสะอาดได้ง่ายหรือใครที่ดูแลน้องดีอยู่แล้วเอามาโกนหนวดแบบผมก็ได้นะอ่อนโยนต่อผิวหน้ามากๆใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมเดี๋ยวปักตะกร้าไว้ด้วยที่สำคัญเช็คดีๆนะของจริงต้องเป็นกล่องแบบนี้นะครับผมถ้าไม่ใช่กล่องแบบนี้เนี่ย ปลอม 100% kaigrooming ไม่มีราคาหลักร้อยไม่มีตัวแทนจำหน่ายนะครับทุกคนโปรโมชั่นวันที่ 25 พฤษภาคมนี้สำหรับแฟนๆช่องน้าสันตินะครับผมวันนี้วันเดียวเท่านั้นราคาจะเหลือเพียง 1,400 บาทใครที่ง้างรอจะมาจัดช่วงโปรโดยเฉพาะเนี่ยไปกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับผมมากันที่ Signal Iduna Park นะครับโอ้โหบาซูก้าได้กลับบ้านเก่าอ่ะทุกคนนะเอาเกมเริ่มครับวันนี้เราต้องยิงให้ได้อย่างน้อย1ลูกโดบิก ออกมาเอ้ยบ๊อบอย่าหลุดตำแหน่งสิลูกดีบาร่าจังหวะนี้มีบ๊อบคอยประคองครับแล้วไหลมาดอบิกโดนแย่สวยบาซูก้าให้ไปแมดดิสันยังไงวางไหมไม่วางครับให้มาตรงกลางที่โซลังกี้อุ้ยเนี่ยยืนว่างเลยเนี่ยแทงหน่อยแทงหน่อยแทงหน่อยครับสวยมากโอ้โหไว้ใจในความเร็วน้องจะจัดแล้วน้องก็โชว์ตัดตอกส้นแล้วปั่นแล้วเบี้ยโอ้โห ถือว่าได้ลุ้นครับลูกนี้โดบิก โดนแย่ไปสวยอ่ะแล้วจังหวะนี้จะเป็นเกมส่งทาง spurs ไปแล้วครับบาลีบ๊อบบาลีให้ไปโซลังกี้ต่อมาที่จอห์นสันดึงรอเพื่อนไหลมาโซลังกี้มีช่องตรงกลางแทงได้แทงสวยมากแล้วบ๊อบบาลียิงหักข้อเรียบร้อยเลยครับโอ้โห1-0ครับผม บ็อบบาลีครับมาแล้วครับผมประตูแรกในสีเสื้อท็อตแนมฮอสเปอร์แบบไม่เป็นทางการนะครับผมโอ้โหวิ่งตัดมาสวยมากแล้วยิงหักข้อไปเสาไกลเลยครับ Player Mode เนี่ยผมชอบการมาเล่น pre-season มากเลยนะเพราะว่ามันเรียกขวัญและกำลังใจได้เยอะมากเพราะเวลาเปิดลีกไปจริงๆอ่ะ มันโหดร้ายกว่านี้เยอะนะครับผม part หน้านี่บอกเลยว่าตึงมือแน่นอนนะแต่ก็จังหวะนี้ยังไงหลุดแล้วไหลได้เพื่อนเอาเลือกไม่ไว้ใจกันซะแล้วดอบิกให้มาริมเส้นครับซูเล่คืนไปที่ดอบิกครั้งหนึ่งข้างในกรอบมีหลุดมาแล้วนั่นไงแทงมาสวนแล้วยิงโอ้โห 1-1 เลยครับโรม่าตามตีเสมอได้สำเร็จครับผมจากการวิ่งปาดทะลุช่องเหมือนกันครับโอ้โหโดนยังไงเอาคืนอย่างนั้นเลยครับโรม่าดูครับไหลมา เอา บิซูมาไหลมา บาลีครับ เล่นกับเดวิสบาลีปล่อยให้เล่นกับบาซูก้าจังหวะนี้โซลังกี้โอ้โห ช่องนี้มาแล้วแต่งหนึ่งทีแล้วเอียงโค้งโค้งโอ้โห โค้งไม่พอครับความเร็วของไอ้เจ้าบ๊อบบาลีเนี่ย เท่ากับบ๊อบบาซูก้าเลยนะเพียงแต่ว่าบาลีมันผอมไงมันเลยจะพริ้วกว่าหน่อยจังหวะชนจังหวะแทงก็อาจจะร่วงง่ายนิดนึงนะครับผมซูเล่ครับซูเล่ทางซ้ายมีโอ้โหแม่งเลือกขวาชิบหายโดนหลอกแล้วจังหวะนี้กลับไปซ้ายทีนึงตบกลับมาหรือเปล่ายังไงโยนมาแล้วมงเข้าไป อ่ะฮะโอ้หลุดกรอบครับกล้องแพนไม่ถึง โอ้โหเดี๋ยวอังเก้เอ็นดิกับพักไว้ก่อนให้ผมเฉิดฉายก่อนแล้วก็จบครึ่งแรกที่ Signal Iduna Park ครับเดี๋ยวไปว่างต่อครึ่งหลังเลยดีกว่าใจจริงผมอยากลองเล่นกับเอนดริกมากเลยนะเว้ยแบบรู้สึกเลยว่าเคมีแม่งต้องเข้ากันแน่ๆ ทางซ้ายบาซูก้า แล้วก็บาลีนะครับข้างหน้าเป็นเอนดริกโอ้โห แชมป์พรีเมียร์ลีกจะไปไหนไกลบ้างฤดูกาลนี้เอาจังหวะนี้โดนลุม2ครับยังไงต้องเอาตัวรอดก่อนแล้วฝากให้บาซูก้าเคาะเร็วจังหวะนี้โอ้มึงก็ยังจ่ายบอลส้นตีนเหมือนเดิม บอลยาวมาแล้วหม่งลูกนี้ เอายังไงครับ ตรงกลางมีแลบตรงกลางมีแลบเข้ามามีแลบเข้ามาแล้วยังไงแล้วเรียบร้อยครับผมโอ้โห จังหวะกำลังจะโดนแซนด์วิชครับแต่ก็ยังอุตส่าห์ยิงเข้าไปได้นะครับผมลูกนี้โอ้โหเหลี่ยมขวาครับดูครับวิ่งตัดมาหลุดตัวประกบแล้ว แต่งแล้วโอ้โหมุมนั้นเหลือมุมเดียวจริงลุ้นแฮตทริกแล้วนะครับยังไงเอนริกนี่ยังจะเป็นอยู่ไหม <laughs> ทางอังเก้ส่งครูเซฟกี้ลงมาแทนนะครับผมเอนดิกคงไม่น่าจะลงมาแล้วล่ะจังหวะบอลนำขาดแบบนี้ก็น่าจะ test เกมรับแหละครับทางอังเก้ เอาดอบิกยังไงเอาอีกแล้วบาซูก้ามึงปล่อยหลุดง่ายเกินโดนไหมเนี่ยโอ้โหโดนด้วยครับ2 เท่าครับผมโอ้ยบ๊อบ <laughs> แม่งเอ้ย โอ้ดูครับโดนยิงแสกเข้าไป เอาละครับบาลีรอเพื่อนแล้วไหลตามทางสวยมากจังหวะนี้ไงโซลังกี้โดนจิ้มผู้ตัดสินเป่าฟาวครับแล้วเหมือนจะมีอาการบาดเจ็บหรือเปล่าโอ้แบบนี้ต้องลงแล้วครับทางเอนริกไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าครับโซลังกี้โดนไปหนึ่งเหลืองครับทางด้านของมัตฮูเมลโอ้โห เป็นเกมของทางโรม่าครับจังหวะนี้ไงฮูเมล เลือกมาตรงนี้เสร็จบาซูก้าครับแล้วริมเส้นมาโอ้ เฮ้ยอะไรวะน่ะเอาหน่อย ลุมแย่งมันสวยมากโอ้โห connection ตระกูลบ๊อบแล้วโอ้โหแม่งยังไม่ได้ครับจังหวะนี้ยังไงลากมาแล้วบ๊อบตามหน่อยบ๊อบเอ้ยโดนหักอีกแล้วแล้วยังไงฝากตรงกลางแล้วยิงโดนไหมเรียบร้อยครับผม 3-2 ครับโรม่าพลิกกลับมาขึ้นนำเอาไว้พวกเราอย่าไปยอมแพ้เวลายังเหลือเดี๋ยวช่วยไล่บอลซะหน่อยเกมรับรู้สึกว่าเหมือนจะเริ่มมีปัญหาในช่วงท้ายโอ้โหบาซูก้าไอ้ ทดกี่นาทีวะเนี่ยจะทันหรือเปล่าผู้ตัดสินเอ้าไปบ๊อบเอ้าชิบหายยังไง2 นาทีทันอยู่ด่วนเลยพี่ด่วนเลยโยนยาวๆเลยพี่ นั่นแหละ1 นาทีผ่านครับมงให้ได้สวยแล้วบอล โอ้ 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 แพ้ โอ้ตายแล้วอุ่นเครื่องนี่นับไหมนี่โอ้หรือไม่นับอ่ะนับหน่อยแล้วกันเพราะแม่งผอมบางเหลือเกิน <laughs> ไอ้เหี้ยเป่าก็ล้มแล้วมั้งเนี่ยเซ็งเลยครับบ๊อบบาลีโอ้โห บ๊อบ <laughs> แล้วมึงก็เลือกที่นั่งมานั่งข้างกันซะด้วยนะไอ้สองบ๊อบเนี่ยเมดิสันก็น่าจะงงกับอังเก้แหละครับว่ามึงไปเอาไอ้สองตัวนี้มาทำไม <laughs> แม่งเซ็นแพ็คคู่ซะด้วยนะ โอ้น่ารักเกมเมื่อกี้แพ้ไป3ลูกนะครับผมก็ขึ้นมา3โลใน part หน้าเนี่ยพรีเมียร์ลีกก็จะเปิดฤดูกาลแล้วนะครับทุกคนสิ่งที่เราต้องรีบทำเป็นอันดับแรกๆก็คือต้องรีบหาตังมาเพื่อที่จะเอาตังไปซื้อของมาอัพพลังนะครับเพราะผมอยากรู้เหลือเกินว่าถ้าเราปลดล็อกไอ้ playstyle icon เนี่ยมันจะเก่งขนาดไหนเพราะผมเล่นมาผมไม่เคยปลดเลยนะแต่ก็นั่นแหละมันต้องใช้เงินนิดนึงนะครับแต่ไม่น่ามีปัญหาบ๊อบบาลีมันบ้านรวยอยู่แล้วนะครับวัยรุ่นประมงน้ำก่อยและแน่นอนครับว่าถ้าคุณชอบคลิปนี้คุณก็น่าจะชอบคลิปทางซ้ายมือนี้ด้วยอย่าลืมไปกดจิ้มกดดูกันนะสนุกทุกตอนนะครับและที่สำคัญอย่าลืมนะเรื่องของเบอร์เสื้อนะครับผมพิมพ์มาบอกได้ที่ใต้คอมเมนต์พร้อมเหตุผลนะครับ